สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปโคกหนองนานะครับ เพิ่งขุดแล้วใหม่ ยังบ่ทันได้ฮอดเดือน มื้อนี้สิไปปลูกกล้วย ข่า ตะไคร้นะครับ ทางไปก็สิยากจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ลึก มันบ่ได้อยู่ติดถนน บ่ได้อยู่ติดทางใหญ่นะครับ เข้ามาจากทางลาดยางก็ประมาณ 4 กิโลได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วครับ เหลืออีกบ่ถึง 500 เมตรนะครับ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศตั้งแต่ทางเข้านะครับ ฮอดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น นี่นะครับ ทางเข้าตรงนี้สิเป็นสระของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ อันนี้ก็ขุดยังบ่ทันได้ถึงปีนะครับ ก็ถืกน้ำถืกหยังก็เริ่มถืกเซาะจักหน่อยนะครับ แต่ก็บ่ถือว่าพังหลายนะครับ ส่วนโคกหนองนาที่อยู่พู้นนะครับ อยู่หัวนานะครับ เข้าไปอีกประมาณ 300 เมตรนะครับ พื้นที่สองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในการเฮ็ดนานะครับ ตรงหัวนาก็ขุดสระนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นโคก สิปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชสวนนะครับ ที่สามารถกินได้นะครับ ตรงนี้ก็เละนะครับ บ่รู้ว่าสิขึ้นได้บ่ ถืกแดดสองมื้อแล้วอาจจะขึ้นได้นะครับ นี่ขึ้นได้นะครับ แต่ก็อยากหล่มๆ จักหน่อย โอ้โห โห โห บ่ได้ บ่ได้ ต้องถอยแล้ว ต้องถอยแล้ว เดี๋ยวนะครับ